ใช่กระเทียมหอมใช่หอมใหญ่หอ,อ,อมใหญ่<า><ด>ี่ี๋ยวหอมใหญ่นี่ฝฟนๆน,น,นไว้นี่น่าเกินน่าเกินกระดาษนีน,น,นี่นั่งนี่นั่งนี่ตื่ยแล้วต

Mình đặt cái rồi À. Cái cầm mưa đây qua. Khai. Đấy, nó cầm mưa chạy เนืเนี้อะนื้มันช่แบบนั้นอรยเลยนี่แบบนั้นยัดแล้วนี่อ่านี่นี่แต่ทำไม่